Edition นะครับ หนึ่งตัวรับไปหนึ่งสิทธิ์เลยเพื่อลุ้นเป็นเจ้าของ standee คนหล่อนะฮะจับชื่อใครขึ้นมาคนนั้นได้ standee หนุ่มหล่อไปเลยนะฮะนอนกอดที่บ้านแบบฟรีๆกอดอย่างเดียวห้ามคิดอะไร
ค่ะ คิดไม่ได้หรอมั้ง
คิดไม่ได้นะถ้าอยากได้หลายๆสิทธิ์ก็ต้องซื้อเสื้อหลายๆตัว
ค่ะ และยังมีอีกหนึ่งความพิเศษกับ Limited Edition กับโปสการ์ดของหนุ่มๆทั้ง สิบหก คนนะคะ ซึ่ง Exclusive มากเพราะว่าจะมีแค่โปสการ์ดเท่านั้นในนิตยสารไม่มีมีจำนวนจำกัดนะคะ โดยกิจกรรมนี้นิตยสารสุดสัปดาห์ร่วมมือกับบริษัทรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัด ให้ผู้โดยสารรถไฟฟ้าได้ร่วมสนุกโดยการถ่ายภาพคู่กับ standee ที่คุณเอกบอกนะคะ กับคนหล่อที่คุณชื่นชอบที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน
ครับ
เอ็ม อาร์ ที ทั้ง สี่ สถานีไม่ว่าจะเป็นสีลม สุขุมวิท เพชรบุรี และพระรามเก้านะคะ แล้วก็ติด แฮชแท็ก เอส เอส ดี คนหล่อ แปด ใน ไอ จี ของคุณเพื่อลุ้นเป็นผู้โชคดีรับโปสการ์ดคนหล่อขอทำดีปี แปด เท่านี้ค่ะ
ครับผมนะฮะสำหรับเซตที่สองนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญเพิ่มเติมนะครับผู้บริหาร
ค่ะ
เอ็ม อาร์ ที นะครับคุณนฤมลกรุงทองจันทร์นะครับผู้จัดการส่วนส่วนการตลาดและพัฒนาเชิงพาณิชย์นะครับบนเวทีด้วยครับ
ค่ะซึ่งวันนี้นะคะเป็นการทำพิธีกรที่สบายมากเพราะว่ามีคนบ้าผู้ชายอย่างรุนแรงมาทำด้วยนี่สบายสบายค่ะ
อะไรไม่ได้บ้าเรารักน้องทุกคนเนาะถือว่าเป็นความ
รักเกินงาม
รักเกินเลยแหละเกินไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้แต่ก็รักเขาคือจริงๆแล้วรู้สึกดีนะ
ค่ะ
ที่สุดสัปดาห์ได้จัดงานแบบนี้ขึ้นนะอ้อม
ค่ะ
เพราะว่ามันเหมือนเป็นการที่แบบเออเราเราเรากระตุ้นน่ะ
อืม
ให้คนมาใส่ใจเรื่องการทำความดีโดยเหล่าพระเอกของทั้งประเทศอ่ะ
ถูก เหมือนเขาเป็นตัวแทนนะคะบางทีอ้อมเชื่อว่านะคะการทำดีจริงๆเราพร้อมจะทำอยู่แล้วแต่เราขาดคนที่จะพาเรา
ใช่ ใช่
หรือนำเราแล้วเป็นตัวอย่างเราซึ่งเขาที่ยืนอยู่ตรงหน้าเราตรงนี้แหละค่ะเป็นหนึ่งในตัวแทนหนึ่งในตัวอย่างที่ดีที่เราจะน่าติดตามและร่วมทำบุญไปกับเขาเธอยังอยากทำบุญกับเขาใช่ไหม
ถูกต้อง เราฟังแล้วรู้สึกว่าวันนี้เราอิ่มอกอิ่มใจเห็นป่ะ
อืม
นะฮะไม่ว่าจะเป็นภารกิจต่างๆนะฮะเอาละครับยังมีอีกหนึ่งความพิเศษนะฮะที่คุณอ้อมบอกไปแล้วเนอะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเรามาขอบคุณก่อนนะครับสำหรับสปอนเซอร์ของเรานะฮะ
เริ่มจากโชกุบุสึผู้ชายสะอาดผู้ชายโชกุ
โค้กโค้กขวดแก้วอร่อยซ่าตัวจริง
คอสตาคอฟฟี่ค่ะ
Havaianas the best rubber sandals in the world
วิสตราผลิตภัณฑ์อาหารเสริมวิสตราชีวิตดีเริ่มต้นที่สุขภาพ
แอล จี นวัตกรรมเพื่อชีวิตที่ดีกว่าครับ
ดรสมชายค่ะ
Electrolux เครื่องใช้ไฟฟ้าชั้นนำมาตรฐานยุโรป
รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที และศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ที่เอื้อเฟื้อสถานที่จัดงานให้กับเรานะคะ
ครับผมนะฮะและวันนี้นะครับเอกกี้แล้วก็อ้อมนะฮะคงต้องลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่กับกิจกรรมที่ดีๆและมีคุณภาพแบบนี้นะฮะกับทางบริษัทอมรินทร์ Printing and Publishing จำกัดมหาชนครับ
ขอบคุณแฟนคลับของน้องๆทุกๆคนนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้กับคนหล่อของเราครั้งนี้ครั้งที่แปดนะคะอย่าลืมนะคะไม่ใช่ติดตามเฉพาะแค่วันนี้แต่อยากให้ติดตามกับกิจกรรมดีๆแบบนี้ตลอดทั้งปีว่าใครไปทำอะไรที่ไหนและเราร่วมสามารถร่วมทำบุญร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับกิจกรรมของคนหล่อของเราได้ด้วยนะคะ
ขอบคุณสื่อมวลชนนะฮะที่วันนี้โอ้โหมากันทุกแขนงจริง
มากันครับข้างมากๆนะคะ
นะครับ
ขอบคุณคุณผู้คุณผู้ชมตรงนี้ทุกท่าน ขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ แล้วก็แฟนคลับของทุกๆคนอีกครั้งค่ะ
อ่ะแฟนคลับปรบมือตัวเองหน่อย อย่าลืมติดตามข่าวสารนะครับ ฝากสื่อมวลชนนะฮะเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ด้วย
และแน่นอนขอบคุณคนหล่อของเราตรงนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณน้องสอน ขอบคุณน้องบอย ขอบคุณไม้ ขอบคุณพุทธ น้องนิว น้องๆจาก Love Sick นะคะ
ครับ
ขอบคุณเคนนะคะ ขอบคุณนะคะ
ใคร ใครมีรูปสวยๆ แท็กมาด้วยนะฮะ บี เจ อี เอ เควาย
ขอบคุณไนกี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ของใคร อันนี้ของใคร ของกลับกับไว้กลับกับไว้ ถ่ายทำต้องกันนี่
พี่เต๋า ถ้าจะเข้าไป เข้าไปหาพี่เอกกี้ได้ปะ ได้ผมว่าน่าจะได้ไม่พี่เอกกี้ต้องเดียวกับ พี อาร์ เออ ไม่รู้อะ ให้ก็มาดิ ก็เรียกมาดิ
เอามา
เขาบอกว่าให้บอกเขาด้วยว่าตรงไหน
ก็เนี่ยก็ขึ้นอันนี้อยู่ไหนอะ
เรียกมานี้เลยเหรอ เรียกมานี้เลยเหรอ
มันบาดน้องเว้ยเมื่อกี้ มันบาด พี่เห็นแล้วเมื่อกี้มันบาด
ตัวเองไปกับรถนี่เหรอ ตัวเองตัวเองคนที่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 สี่คนที่ห้าคนที่ไม่ใช่ออกัสเงินไวกัปตัน
น้องมอสค่ะ
เขาคือใครอะคะ
น้องมอสเขามาเล่นแทน น้องอะไรนะที่เล่นเป็นน้องกอล์ฟอะค่ะ เล่นแทนเปลี่ยนตัว น้องหยก อ่ะเล่นแทนน้องหยก
หยกคือใครวะ
คือคนที่เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะที่ชอบที่ชอบน้องฟ้า นึกออกปะคะ ชื่อน้องมอสค่ะ ไม่ไม่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยว่ะเว้ย